ผีกระสือ เฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ทำไมไก่มันตายแบบนี้อ่ะ ผีปอบมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ผีปอบนะครับ ครั้งนี้ไม่ใช่ผีปอบ แต่เป็นผีกระสือ เออ แล้วรู้ได้ไงอ่ะ คืนก่อนอ่ะ ระหว่างที่ผมเดินทางกลับจากการซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ผมได้เห็นดวงไฟสีแดง เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆจากจุดนี้อ่ะ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นผีกระสือ ก็ดูจากศพไก่ที่ตายนี่ยังไงล่ะ ถ้าไม่ใช่กระสือแล้วจะเป็นอะไรได้ ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่มันลอยไปทางไหนเหรอ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะลอยไปตรงนู้นนะ เออ นั่นมันทางไปบ้านของไอ้เพื่อนเลิฟนี่ ต้องรีบไปบอกข่าวมาละ เป็นไปได้ไงอ่ะ ใครทำมันเปื้อนอ่ะ เสื้อตัวโปรดของเรา เพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนเอง เปื้อนแล้ว เอ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน กูมีข่าวมาบอก ไม่นะเสื้อตัวโปรด เฮ้ย เฮ้ย มึงได้ยินกูไหมเนี่ย ใครอ่ะ ใครเป็นคนทำอ่ะ แล้วเขาทำไปทำไมอ่ะ เฮ้ย นี่กูเรียกมึงหลายรอบแล้วนะ เออ มีอะไรเหรอ นี่มึงเสียใจเรื่องอะไรมึงเนี่ย ดูนี่ดิ เสื้อตัวโปรดกูไปแล้วอ่ะ ใครทำมันเปื้อนก็ไม่รู้เนี่ย ฮึคราบเลือด นี่ คืนที่ผ่านมามึงได้เก็บเสื้อปะ เออไม่อ่ะ กูขี้เกียจเก็บกะว่าจะมาเก็บตอนเช้า แต่พอตื่นเช้ามาก็เห็นเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ กูว่าชัดเจนแล้วล่ะ นี่น่าจะเป็นฝีมือของกระสือ เออแล้วมาเกี่ยวอะไรกับกระสือวะเนี่ย เอานี่มึงไม่รู้เหรอกระสือตอนที่มันกินซากสัตว์เสร็จแล้วเนี่ย มันชอบเอาปากไปเช็ดกับผ้าของคนอื่นนะ จริงเหรอ สัตว์เอ้ยแม่งกูเพิ่งรู้ แต่ว่ามึงรู้ได้ไงอะว่าเป็นฝีมือของกระสือ ก็มีคนบอกกูมาว่าเห็นกระสือลอยมาทางบ้านมึงอ่ะ เออจริงเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องมาลงกับเสื้อตัวโปรดของฉันด้วยเนี่ย ซื้อมาตั้งแพงอ่ะ ใส่ได้ยังไม่ถึงเดือนเลย แบบนี้ก็ต้องแก้แค้น ก็มันเปื้อนไปแล้วอ่ะ แล้วมึงจะทำอะไรมันได้อ่ะ คืนนี้อ่ะกูต้องจับผีกระสือให้ได้ เออจริงเหรองั้นกูเอาด้วย แต่ว่ามึงจะจับมันยังไงอ่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เพราะว่ากูมีของดี <laughs> ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้โง่มาก ฉันเนี่ยแหละกระสือ <laughs> ไปที่บ้านหลังเดิมดีกว่า เผื่อจะมีผ้าให้เช็ด นี่ มึงคิดว่าการตากผ้าโง่ๆแบบเนี้ย จะล่อผีกระสือออกมาได้เหรอ ไม่รู้อะแต่กูว่าได้ ผีกระสือแม่งโง่พอๆกับผีปอบนั่นแหละ มันจะได้เหรอวะ <laughs> บ้านหลังนี้ก็ยังคงตากผ้าตอนกลางคืนเหมือนเดิมมานะ ไม่รู้จักเก็บผ้าก็ต้องโดนซะหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเห็นแสงไฟนั่นปะแดงๆอ่ะแดงๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยมันลงมาบ้านมึงแล้ว ขอป้ายสักนิดนึง อันแน่อีกระสือหัวงอก มึงไม่รอดแล้วล่ะ เอ๊ะเป็นแค่คนเดินดินคิดว่าจะจับฉันได้เหรอ ฉันลอยขึ้นฟ้าได้นะฮะ นี่อีแก มึงจะไปไหนมึงเนี่ย โอ้นั่นมันตัวอะไรอะลอยฟ้าได้ด้วย นั่นเจ้าที่บ้านกูเองอะเนี่ยนะเหรอถ้าไม่ตายของมึง ใช่แล้วล่ะ นี่ผีน้อย ลากมันมาคุยตรงนี้หน่อย ปล่อยนะ ปล่อย จะทำอะไรฉันน่ะ นี่อีแก มึงจำได้ไหมว่ามึงทำอะไรไว้อะ
เออ นี่ฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจงั้นเหรอ
<laughs> มันก็ต้องมีอยู่แล้วอะ
แต่ว่าทำไมฉันจำไม่ได้อะ
นี่ กูขอถามมึงหน่อยนะ บ้านมึงมีผ้าไหม
มีสิ แล้วมันทำไมเหรอ
แล้วมึงเอาปากมาเช็ดผ้าบ้านกูทำไม
ก็มัน
เพราะมึงมันโง่ไง แม่งเหมือนผีปอบเลย แม่งไม่หัดใช้ของตัวเองอะ
เออ ฉันขอโทษได้ไหมอะ
นี่มึงคิดว่าแค่ขอโทษแล้วมันจะหายเหรอ มึงดูนี่ เสื้อตัวโปรดกู กูซื้อมา 35,000 มึงต้องจ่ายกู 40,000
เดี๋ยว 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 หรือว่าที่มึงจะจับกระสือให้ได้ เพราะว่าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยนะ
ใช่ไง เสื้อตัวโปรดกูซื้อมาแพง
โอ้โห กูนี่นับถือใจมึงเลย แต่ว่าเดี๋ยวนะ ซื้อมา 35,000 ทำไมเก็บ 40,000 นะ
ก็กูจะเก็บ 40,000 นะ แล้วมึงมีปัญหาอะไรปะ มึงอยู่ในอาณาเขตกูแล้วมึงก็ต้องทำให้ได้ เข้าใจชะ
โอ้โห ไอสัตว์ นี่มึงไถเงินผีกระสือเลยเหรอ
กูไม่สนเป็นผีเป็นคนหรอก กูโกงได้กูโกงหมดอะ
จิตใจมึงนี่มันโหดเหี้ยมกว่าพวกกูอีก เฮ้ ตอนนี้ผีกระสือก็ได้ออกจากหมู่บ้านเราไปแล้วอะ รู้สึกดีใจไหมเพื่อน
ไม่อะ กูยังไม่ได้เงินคืนเลย สุดท้ายเสื้อตัวโปรดกูก็เน่าไว้อย่างนั้นอะ
โอ้ ปล่อยมันไปเถอะ ค่อยไปเก็บเงินซื้อใหม่ก็ได้
แต่กูอยากได้ 40,000 มากกว่า
เอาเถอะน่า อย่าไปหวังอะไรง่ายๆ อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นก็ได้
และเราขอขอบคุณสำหรับการโดเนทจากทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ